ห้างสรรพสินค้าหรือว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของนะคะค่ะขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมันเทศไปปั่นกับหัวกะทิด้วยนะคะเพื่อให้มันเนี่ยมีความละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะมันนะคะท่านผู้ชมนึ่งร้อนๆนะคะก็รีบบดนะคะก็จะเนื้อละเอียดแต่ว่าถ้าตั้งถ้าตั้งทิ้งเอาไว้นะคะเรานำมาปั่นกับน้ำกะทิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็จะนำมันนะคะสามร้อยกรัมกับเอ่อกะทินะคะ หนึ่งเศษสองส่วนสามถ้วยนะคะไปปั่นรวมกันนะคะปั่นไม่ต้องเนียนมากนะคะปั่นพอให้เข้ากันนะคะยังมีเอ่อเห็นเป็นเนื้อมันอยู่นะคะ มันนะคะสามร้อยกรัมนะคะน้ำกะทิหนึ่งเศษสองส่วนสามถ้วยนะคะปั่นรวมกันค่ะ ค่ะ
พอแล้วนะคะ
ค่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวยกมาทั้งโถเลยก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
วันนี้ใช้เครื่องไฟฟ้าเยอะเครื่องทุ่นแรงนะคะ
ค่ะถ้าไม่ปั่นก็บดก็ได้ค่ะเผื่อไม่มีนะคะนึ่งมันมาร้อนๆเราก็สามารถที่
ค่ะ
ที่จะบดให้ละเอียดได้เลยนะคะนี่เรามาตากลมนะคะก็จะเย็นนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ขั้น
เสร็จแล้วนะคะเราร่อนแป้งแล้วนะคะกับผงฟูนะคะปั่นมันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะคือการตีไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะ ไข่นะคะสองฟองนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็ต้องล้างเปลือกไข่ก่อนจะนำมาใช้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะมี มูลไก่ใช่ไหมคะมูล
ใช่ค่ะ
จะมีอะไรที่มันสกปรกนะคะ ค่ะเดี๋ยวช่วยถือนิดนึงค่ะเดี๋ยว ลืมลืมเสียบนะคะ ลืมเสียบปลั๊ก ค่ะตีน้ำตีไข่นะคะให้ขึ้นฟูค่ะ พอไข่ขึ้นฟูดีแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะลงไปในไข่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปเรื่อยๆนะคะใส่ลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้น้ำตาลค่อยๆละลายค่ะ
ถ้ามีน้ำตาลทรายละเอียดหน่อยก็จะดีนะคะอันนี้น้ำตาลทรายจะก้อนใหญ่นิดนึง
ค่ะ เม็ดจะใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าน้ำตาลทรายละเอียดเราก็จะ ผสมได้ง่ายขึ้นนะคะน้ำตาลจะละลายได้เร็วขึ้นค่ะ
ตีนี้ความความเร็วเบอร์หนึ่งก็พอนะคะไม่ต้องไม่ต้องแรงมาก
ค่ะ ความเร็วปานกลางถ้าสมมุติว่ามีเครื่องประมาณเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะมีห้า speed แล้วก็อาจจะใช้ speed ที่สามนะคะ ค่ะนะคะเวลาตีนะคะเราก็จะ ถ้าเป็นเครื่อง ผสมอาหารแบบมือถือเนี่ยค่ะเราก็จะหมุนให้เป็นทรงกลมนะคะค่ะ หมุนให้เป็นวงกลมนะคะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องอีกอย่างหนึ่งที่หมุนอัตโนมัติก็จะสะดวกนะคะ
ค่ะแต่นี้เราจะให้อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าว่าการขึ้นเป็นยังไงก็เลยหาอ่างแก้วมาใช้นะคะ
เห็นค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราจะตีไข่ กับน้ำตาลนะคะไข่ที่ใช้นะคะสองฟองนะคะน้ำตาลทรายสี่ร้อยกรัมนะคะตีให้ขึ้นฟูนะคะ การใส่น้ำตาลเราจะค่อยๆใส่ทีละน้อยเพราะว่าไข่เรา เออมีแค่สองฟองถ้าเราใส่น้ำตาลไปครั้งเดียวหมดเลยนี่นะคะน้ำตาลจะละลายยากนะคะเราจะค่อยๆใส่เพื่อให้น้ำตาลละลายทีละนิดนะคะจะได้ละลายได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะนะคะจะทยอยใส่น้ำตาลไปครั้งละนิดค่ะ ไข่สองฟองนะคะ
ละลาย
ซึ่งฟูขึ้นมาต้องมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตาลในส่วนผสมค่อนข้างจะมากค่ะ
แต่ขนมที่ออกมานี่ก็ไม่หวานมากนะคะกำลังพอดีค่ะรสชาติ
ค่ะ เพราะว่ามีเนื้อของเนื้อของ
มันบดค่ะ
มันสามร้อยกรัม แล้วยังมีแป้งอีกสี่ร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าใครลองทำแล้วคิดว่าหวานน้อยไปก็เพิ่มน้ำตาลได้นิดหน่อยนะคะ
ค่ะ น้ำตาลหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลืออีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
วานิลาด้วยค่ะ
วานิลานะคะอาจจะใส่ช่วงก่อนหรือว่าหลังก็ได้นะคะ อาจจะใส่ช่วงที่เรากำลังตีเลยก็ได้ หรือว่าถ้าเราลืมนะคะ ไปใส่ช่วงสุดท้ายก็ได้ค่ะ
ผงวานิลานี่จะมีทั้งแบบน้ำและแบบเป็นผงใช่ไหมคะวันนี้เราใช้
ค่ะวานิลาก็จะมีทั้งผงทั้งน้ำ
ค่ะวันนี้เราใช้แบบน้ำนะคะ
นะคะเวลาตีนะคะไข่ขึ้นฟูดีแล้วนี่นะคะน้ำตาลก็ละลายลงนะคะเม็ดจะเล็กลงแต่ว่าจะไม่ละลายหมดนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมากนะคะแล้วก็ไข่ก็ยัง แค่แค่สองฟองนะคะแต่เวลาที่เราทำเนี่ยเดี๋ยวเราผสมนะคะน้ำตาลจะละลายหมดเองนะคะ
ใช้ได้แล้วนะคะ
ค่ะนะคะอันนี้เราตีไข่แล้วก็ แล้วก็อะไรนะคะ แล้วก็น้ำตาลกับเกลือนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ช่วงที่ผสมนะคะเราก็อาจจะใช้เครื่องผสมก็ได้หรือว่าอยากจะตะล่อมด้วยมือก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีตะล่อมด้วยมือใช่ไหมคะ ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ตะกร้อนะคะตะล่อมอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะใช้เครื่องในการผสมนะคะก็จะลดความเร็วลงนะคะประมาณสักเบอร์หนึ่งนะคะเพื่อให้เครื่องเนี่ยเดินเบาๆแล้วก็ผสมแป้งกับ ส่วนของ เอ่อมันที่เราที่เราปั่นนะคะปั่นกับน้ำกะทินะคะเนี่ยค่ะช่วงที่ตีไข่นะคะเห็นไหมคะว่ายังมีส่วนของน้ำตาลอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่ว่าน้ำตาลที่อยู่เนี่ยนะคะละลายเม็ดเล็กๆลงแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งค่ะ
ค่ะ
ใส่แป้งมาครึ่งหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งในสามหนึ่งในสามส่วนค่ะเหมือนทำเค้กนะคะใส่ไปหนึ่งในสามนะคะ ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่มันที่ผสมกับน้ำกะทินะคะสลับกันค่ะ ค่ะอันนี้ใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ การที่เราใส่แป้งกับมันแล้วก็ที่ปั่นกับกะทินะคะเพื่อให้ ส่วนผสมนี้นะคะคนได้ง่ายถ้าเราใส่แป้งครั้งเดียวหมดเลยนะคะส่วนผสมก็จะหนืดนะคะทำให้คนยากหรือว่าถ้าเราจะใส่น้ำกะทิกับมันที่ปั่นไว้ก่อนนะคะให้หมดนะคะส่วนผสมเหลวเกินไปนะคะเวลาที่ใส่แป้งช่วงหลังนี้นะคะก็จะทำให้แป้งเป็นก้อนก็ทำให้ต้องคนส่วนผสมนานอีกนะคะเราต้องใส่ไป
ค่ะ ใช่ค่ะสลับกันไปค่ะ
สลับกันค่ะ นะคะแป้งส่วนที่สองนะคะ ค่ะแป้งเราจะแบ่งใส่สามครั้งนะคะ ถ้าท่านผู้ชมจะใช้เครื่องผสมก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตะกร้อมาคนข้างนอกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใช้เครื่องผสมนะคะถ้าท่านผู้ชมผสมไม่เป็นนะคะตีตลอดแล้วก็ ไม่ได้หยุดบ้างนะคะอาจจะทำให้แป้งเนี่ยมีความเหนียวค่ะไม่เหมือนเราใช้ตะกร้อคนนะคะ
ค่ะ
เพราะตะกร้อนี่จะเราจะมีช่วงที่เราจะหยุดพักด้วยนะคะ ใส่แป้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของแป้งกับมันที่ปั่นกับน้ำกะทินะคะ นะคะส่วนผสมเริ่มข้นนะคะก็ใส่แป้งเชื้อนะคะที่เราหมักเอาไว้นะคะแป้งเชื้อคือตัวนี้นะคะที่หมักเอาไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะแต่นี่เราหมักมาก่อนแล้วนะคะนี่ค่ะก็จะมีลักษณะเหลวๆแล้วก็เป็นฟองนะคะเดี๋ยวเราจะใส่แป้งเชื้อลงไป
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จะมีกลิ่นเหมือนข้าวหมากนะคะ
ใช่ค่ะ ลักษณะขนมนี่จะเหมือนขนมถ้วยฟูอะนะคะ
ค่ะเหมือนขนมถ้วยฟูของไทยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ก็จะต่างกันนิดนึงว่าใช้แป้งคนละชนิดกัน
ค่ะ แล้วก็มีความหอมของมันเทศที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะ
ค่ะถ้าเป็นขนมถ้วยฟูก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะวันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งสาลีนี่จะมีอยู่สามอย่างนะคะมีอยู่สามประเภทคือเป็นแป้งสาลีที่ใช้สำหรับทำขนมเค้กหรือว่าแป้งสาลีที่ใช้สำหรับทำขนมปังนะคะแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะก็คือแป้งสาลีที่มีโปรตีนกับปานกลางนะคะใช้ทำพวกขนมที่ไม่ต้องการความนุ่มหรือว่าต้องการความเหนียวเกินไปนะคะ อาจจะทำพวกพายพวกคุกกี้เราก็จะใช้นะคะหรือขนมทั่วๆไปก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็ต้องพักไว้อีกประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ
ยี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะเพื่อให้ ผงฟูนะคะทำงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นการหมักให้แป้งขึ้นฟูด้วยนะคะเราต้องคนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่ก้นนะคะเราคนทั่วดีหรือเปล่านะคะเรียบร้อยแล้วค่ะขนมมันเทศนะคะเดี๋ยวคราวนี้นะคะ เราก็จะนำไปนึ่งนะคะในส่วนที่ เราจะนึ่งนะคะเป็นส่วนที่เราทำเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ผ่านการพักมาอาจจะเลยยี่สิบนาทีสักนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้นะคะยังนึ่งไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อนค่ะ เวลาที่พักนะคะก็ต้องหาพลาสติกหรือว่า ฝาปิดหรือภาชนะเนี่ยปิดนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะที่เรา เตรียมเอาไว้นะคะ ที่หมักเอาไว้แล้วนะคะที่จะนึ่งนะคะแล้วก็จะตักหยอดเลยค่ะ ใส่ใน ภาชนะนะคะหรือว่า ใน ถ้วยที่เราจะนึ่งนะคะอาจจะรองด้วยกระดาษนะคะหรือว่าถ้าจะให้สวยงามอาจจะรองด้วยกระทงฟลอยก็ได้นะคะ หยอดให้เต็มนะคะ
ที่เราต้องมีตะกร้ารองอีกชั้นนะคะ
วันนี้เราใช้ ค่ะเพื่อให้ทรงขนมอยู่ใช่ไหมคะในตะกร้าของเรานี้นะคะ
อยู่ตัวค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะเลือกเป็นเป็นเข่งที่สานนะคะเพื่อให้ขนมนี้จะนึ่งนานนิดนึงค่ะขนมมันเทศนะคะเพราะว่าจะสุกยากนึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะถ้าเรานึ่งนานขนมก้นอาจจะแฉะใช่ไหมคะก็เลยเลือกเป็นเข่ง
ค่ะ
ที่สานจาก ไม้ไผ่นะคะจะช่วยระบายน้ำระบายไอได้นะคะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้ฟลอยด์อย่างเดียวนี้มันจะนิ่มนะคะ
ค่ะแล้วก็จะแบะนะคะไม่มีไม่มีตัวประคองแต่ถ้าไม่มีเข่งไม้ไผ่อย่างนี้นะคะจะใช้พิมพ์อลูมิเนียมที่เป็นพิมพ์กระทงเป็นรูปกระทงอะนะคะทั่วๆไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นพิมพ์เค้กเล็กๆหรือว่าพิมพ์ถ้วยขนม ขนมถ้วยเอ่อขนมพิมพ์อะไรนะคะเค้กที่เป็นพิมพ์เล็กๆนะคะก็ใช้ได้ พิมพ์ปุยฝ้ายนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมรองกระดาษด้วยนะคะหรือรองอลูมิเนียมฟอยล์ด้วยนะคะในส่วนที่ทำนี่นะคะถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้เราจะได้ประมาณยี่สิบถ้วยค่ะ นะคะตักให้เต็มเลยนะคะเวลาที่ขนมขึ้นฟูเนี่ยนะคะจะได้แตกแล้วก็สวยดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะนำไปนึ่งไฟแรงเลยนะคะ ให้น้ำเดือดเลยค่ะแล้วก็ไฟแรงๆนะคะเช็ดฝาลงถึงสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำหยด นะคะนึ่งก็ประมาณยี่สิบนาทีนะคะเอ๊ะวันนี้รู้สึกจะเป็นเลขยี่สิบนาทีหมดเลย นะคะเราก็จะนึ่งก็นึ่งค่อนข้างจะนานนะคะโดยถ้าเป็นกระทงใหญ่ๆก็นึ่งประมาณยี่สิบนาทีถ้าเล็กกว่านี้นะคะก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะรอนะคะนิดนึงนะคะช่วงนี้เราอาจจะมาทบทวนสูตรแล้วก็ขั้นตอนการทำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขนมมันเทศนะคะเรามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะแล้วก็วิธีสูตรนะคะหรือว่าส่วนผสมนะคะมีอะไรบ้างนะคะที่ท่านผู้ชมที่ดูผ่านไปแล้วนะคะอาจจะทบทวนด้วยกันเลยก็ได้นะคะส่วนของขนมมันเทศนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ